สื่อมวลชน
อ่าฮะ
นะครับก็ดีใจที่ทุกคนให้การต้อนรับอย่างดีแล้วว่าพี่ๆสื่อมวลชนมากันเยอะมากนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้เราขายความฮาและก็ความน่ากลัวเต็มที่เลยครับ
นะฮะเรียกว่ากระแสไวรัลตั้งแต่ยังไม่ทันได้เข้าฉายเลยเป็นไงบ้างพี่
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทำให้หอแต๋วแตกของเราเป็นกระแสไวรัลเยอะมากนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยกัน
อ่า สุดท้ายจริงใช่ไหมครับพี่พชร์หรือว่า
สุดท้ายกี่โมงครับ สุดท้าย2 ทุ่มหนังจะฉายแล้ว
กับหอแต๋วแตกครั้งนี้
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับแต่ก็อยากได้อะครับเพราะว่าถ้าท่านผู้ชมสนับสนุนเราก็เต็มที่แต่บอกได้เลยว่าภาคนี้ไม่เหมือนภาคอื่นๆนะครับเพราะว่าน่ากลัวแล้วก็ตลก ทั้งเรื่องแน่นอนครับผม
อย่างฉากใหม่ที่เพิ่มเข้าไปอะค่ะพี่พชร์
นะ
วันนี้คือแบบ
ฉากใหม่ฉากสุขุมวิท 11งานอยู่แบบนี้ฉากนี้ก็
ใช่
เป็นจริงค่ะ อยู่เนี่ยเป็นจริงค่ะ
ก็ลองไปดูกันว่ามันจะอยู่ตรงไหนของหนังนะครับเพราะว่าเราก็เพิ่มไว้นะที่มีฉาก ท้ายเรื่องตลกมาก พลาดไม่ได้เพราะว่าเป็นตำนานเจอตำนานเลยนะ เจ๊แต๋วการันตี
ก็คือทุกภาคก็สนุกทุกภาคแหละพูดแบบเจ๊แต๋ว ทุกภาคก็สนุกทุกภาคแต่ภาคเนี้ยมังเป็น
เดี๋ยวเอาเรื่องเซนเซอร์
ภาคของปองมังเป็นน่ากลัว 20% ตลก 80% แต่ภาคนี้มัง 50-50 มังปนปนคู่กันไป ดีไหม ดีไหมดีเลิศไหมเจ๊เลิศมาก
อย่าง
ภาคนี้มีอาโคยด้วย บอกให้รู้ว่าภาคนี้โคยใหญ่มาก
อย่างเรื่องเซนเซอร์
เอา
ว่าจะมาปฏิปต่อได้ยังไงบ้างเนื้อเรื่อง ดูแล้ว
สนุก
นี่หนังไม่ได้สารคดี ได้ปฏิปต่อไม่ได้มันก็มีเหตุผลของมันสารศาสตร์
แสดงว่า
พิชานางเอกค่ะ
อ่า
ยังไงคะที่ทราบ
ดีใจแล้วก็เกียรติมากค่ะได้เป็นนางเอกได้เป็นผีอย่างนี้แล้วก็มาเล่นแล้วก็
ท่องมาแค่นี้
ไม่คือท่องไปแค่นี้แต่ว่าพี่พชร์เนี่ย เป็นคนที่เราต้องแบบเปิดใจ ว่าไม่มีบทเลยใช้ไหวพริบ บางทีเขาก็จะถามว่าเอ้ยเราจะพูดอะไรดี ชอบมากรู้สึกว่าได้ใช้ความสร้างสรรค์ที่ตัวเองมีนะคะอย่างเต็มที่ค่ะท้าทายมากค่ะเหมาะสำหรับนักแสดงทุกคนในนี้นะคะเป็นคนที่คนแรงคนมือคนทุกอย่างได้จริงๆค่ะ
อย่าง ปุ้ยเอง
โอ้ happy
เสียงดูแอบแฝง
ไม่อันนี้ที่ฟังเขาพูดไปลองไปดูหนังแล้วลองไปพิสูจน์ดูกันเองแล้ว ดูแล้วจะรู้เป็นเหมือนที่เขาพูดไหม
อย่างปุ้ยฮะยังไงฮะปุ้ยฮะยังไงคะ
เป็นอย่างที่เขาพูดค่ะ
คือยังไงฮะสะบดเราคือแบบโอ้โหเนี่ยเปลือยนะ
หนูอะเพิ่งรู้เนื้อเรื่องวันนี้ตอนที่พี่พชร์ให้สัมภาษณ์
ตอนถ่ายทำอ่ะตอนถ่ายทำเป็นไงบ้างคะ
ตอนถ่ายอ่ะเพิ่งคิดชื่อตัวละครกัน แล้วก็ถามว่าเอาไงต่อดี
แต่ว่าแต่พี่ปุ้ยเลยเรียกแต๋วเนี่ยเล่นไปครึ่งเรื่องและถ่ายไป5 วันแล้วกูเพิ่งเข้าใจว่าสัปหยดมันคืออะไร ไม่รู้จริงๆไม่รู้ให้ตายไม่รู้ไปเห็นป้ายชื่อหมู่บ้านสัปหยดแล้วหมู่บ้านสัปหยดมันแปลว่าอะไรวะมันทำไม มันก็เป็นการ featuring กันเป็นการ collab กันระหว่างภาพยนตร์สองเรื่องใช่
ไม่แต่เรื่องนี้ในเรื่องนี้ไม่มีเกี่ยวกับหมู่บ้านสัปเหร่อกับ ที่หยดเลย
ไม่มี
ไม่มีไปดูเลยมันเป็นหอแต๋วแตก
บ้าน
ไปดูลองไปดูเลยไปดูเลยถ้ามีอะไรเกี่ยวกับที่หยดหรือสัปเหร่อนะให้มันดักตบหน้าโรงเลย
ก็มีเดี๋ยวก็มีผีที่หยดกับสับเปลือมาเล่นไงไม่เกี่ยวได้ไง ไม่เกี่ยวได้ไง
ไม่เกี่ยวเขามารับเชิญแป๊บเดียว
ยาย
นี่คนนี้เป็นว่าเป็นผีป้าที่หยด
ค่ะผียายช่วยในที่หยดค่ะ
เขาไม่ได้ถาม
ได้น้องนางเอกสองคนอ่ะทำไม
แต่ตอนนี้มาเป็นยายทวด
พูดทำไม
อะไรเขาหน้าตาดีไงเขาแต่งผี ว่า
ไม่แต่งไม่ผีก็มี
แต่แบบว่าน่ากลัวมากคุณอยากให้เล่าบรรยากาศตอนสุดท้ายจำได้ไหมที่ตอนที่เจ๊กลับแล้ว วันเรายังอยู่กัน
วันเดี๋ยวเป็นการสัมภาษณ์ที่นักข่าวไม่พูดอะไรเลย
พี่พชร์คะเรื่องเซ็นเซอร์นี่ผ่านเรียบร้อยใช่ไหมคะ
เซ็นเซอร์ผ่านเรียบร้อยแล้วครับผ่านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
แล้วว่าไม่ถูก
ไปสอนอนะ
และกรรมการเซ็นเซอร์ก็แบบว่า
กรรมการเซ็นเซอร์ว่าไง
บอกว่าหนังสนุกมากรวยแน่นอน
รวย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 แน่นอน
เดี๋ยวว่ายังไม่หยุดเลย
พี่พชร์
ไม่มีการตัดฉากใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยไม่โดนตัดสักฉากเดียวเลย ทุกอย่างอยู่ครบหมดแล้วไปดูได้เพราะว่าทั้งหมดแต่สัมภาษณ์อย่างนี้ไม่ได้ดูแน่
โอเคฟังเลย
หอแต๋วแตกแหกสัปหยดเข้าแล้ววันที่ 14 มีนาคมคือวันพรุ่งนี้นะครับยังไงก็ไปดูกันแล้วประกันว่าสนุกแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่เป็นอย่างที่พวกดาราพูดพวกดาราพูดมั่ว เป็นอย่างในหนังที่คุณเห็นอย่าไปเชื่อครับเพราะว่า
ฝากด้วยฝากด้วยนะ
ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ